สวัสดีครับสงครามยูเครนนี้เข้าสู่วันที่ 360 สถานการณ์โดยรวมรัสเซียก็ยังไม่สามารถรุกคืบได้มากนักแม้ว่ายูเครนเนี่ยจะชะลอการบุกเพื่อรออาวุธก็ตามนะครับรัสเซียพยายามแล้วโดยการทุ่มกำลังภาคพื้นและรัสเซียก็สูญเสียหนักจนต้องมีการปรับทัพนะครับโดยเฉพาะในส่วนของทหารรับจ้างแวกเนอร์บางคนวิเคราะห์ว่ารัสเซียเนี่ยจะโจมตีครั้งใหญ่ในวันครบรอบ1ปีของการบุกรุกยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับแน่นอนว่าเป็นความคาดหวังของกองเชียร์หลังจากที่รอมานานเกือบ1ปีรัสเซียก็ยังยึดไม่ได้มันก็หงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับอุตส่าห์รอ3วันก็แล้ว3เดือนก็แล้วตามคำกุนซือบอกหลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียออกมาบอกว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามให้ถึงหน้าหนาวนะสิครับเธอบอกให้รอฉันก็รอกองเชียร์ก็ร้องเพลงรอหน้าหนาวพร้อมกับลุ้นว่ายุโรปเนี่ยจะหนาวตายจากการขาดพลังงานจากรัสเซียแบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กคนมียศมีตำแหน่งออกมาพูดมันก็ดูน่าเชื่อถือนะครับเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ต้องมีหรือว่าเขาก็เป็นมนุษย์มีรักโลภโกรธหลงยิ่งเมื่อการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไปสะกิดต่อมใต้สำนึกมันทำให้กระบวนการคิดวิเคราะห์นี่บกพร่องทำให้สำนึกรับผิดชอบนี่บกพร่องไปด้วยนะครับ ที่ผ่านมาการวิเคราะห์ของกองเชียร์รัสเซียไม่ได้ใกล้เคียงความจริงนี่มากนักเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือฤดูหนาวนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่หมดหน้าหนาวรัสเซียก็ยังมีโอกาสเก่งขึ้นมาได้และมันก็เป็นโค้งสุดท้ายของหน้าหนาวแล้วไม่แปลกใจที่กองเชียร์รัสเซียจะตั้งความหวังไว้สูงกับการบุกครั้งใหญ่ในครั้งนี้เพราะถ้าหน้าหนาวหมดลงไปความหวังของกองเชียร์รัสเซียก็น่าจะลดลงไปด้วยสงบเสงี่ยมนี้มากขึ้นส่วนกองเชียร์ยูเครนก็เตรียมเฮเมื่อมีข่าวยูเครนเนี่ยเตรียมไล่ทุบรัสเซียครั้งใหญ่หลังหน้าหนาวนี้เช่นกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแต่ดูเหมือนกองเชียร์รัสเซียจะเครียดมากกว่าเพราะเวลานี้ผ่านมานานแล้วนะครับแม้รัสเซียจะยึดบางพื้นที่ของยูเครนได้แต่ว่าสภาพรัสเซียนี้ร่อแร่และแม้กองเชียร์รัสเซียจะทำเป็นเข้มแข็งแต่ว่าในใจสภาพแบบนี้นะครับมันก็หวั่นไหวได้เหมือนกัน แน่นอนว่าที่ผ่านมากองเชียร์รัสเซียวิเคราะห์ด้วยความหวังนี่หลายเรื่องแต่ว่าเวลาผ่านไปมันไม่ได้เป็นไปตามที่กองเชียร์รัสเซียวิเคราะห์ไว้สักเรื่องใจของกองเชียร์รัสเซียนี่หล่นไปแล้วแต่ว่าปากก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับความคาดหวังคือกองเชียร์เนี่ยอยากให้รัสเซียนี่เล่นแรงเพราะมันมีความหวังในการชนะอยู่แต่ว่าด้วยเงื่อนไขนี้มันยากที่จะเล่นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นความหวังมาอยู่ที่อาวุธมหาเทพ T-90M T-14 อาร์มาตาหรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบกองเชียร์หวังรัสเซียนี่ทุ่มสุดตัวในหน้าหนาวนี้เป็นความหวังสุดท้ายนะครับเพราะถ้าจะหวังในหน้าหนาวครั้งต่อไป ก็ไม่รู้ว่ารัสเซียเนี่ยจะผ่านหรือว่าจะอยู่จนถึงไหมเพราะยูเครนจ้องทุบในฤดูใบไม้ผลินี้แล้วนะครับ ขนาดกองเชียร์รัสเซียก็ยังหงุดหงิดขนาดนี้แล้วปูตินกับพรรคพวกจะหงุดหงิดขนาดไหนมันไม่ได้ดั่งใจนี้สักอย่างนะครับความกดดันยิ่งสูงความวุ่นวายจะตามมานี่คือผลของการเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลมันย้อนเวลากลับไปนี่ไม่ได้แอดมินนึกถึงตอนที่รัสเซียบุกใหม่ๆนะครับกองเชียร์รัสเซียบอกว่าปูตินเนี่ยเตรียมการมาหลายปีแต่ว่าแอดมินวิเคราะห์ว่ารัสเซียนี่จำใจต้องบุกเพราะว่าเป็นโอกาสสุดท้ายเพราะว่ายูเครนเนี่ยกำลังจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ NATO ทุกวันนี้เราก็น่าจะดูออกว่ารัสเซียเตรียมการมาดีหรือว่าเป็นการใช้อารมณ์จำใจต้องบุกให้เราลืมชื่อยุทธการนี้ไปซะว่าจะมียุทธการอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าความจริงเนี่ยทำได้แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นในตอนนี้ ทางด้าน NATO ประเมินว่ารัสเซียในพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์นี้ไปแล้วหมายถึงรัสเซียจะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองนี้ต้องการด้วยทรัพยากรที่รัสเซียมีอยู่ในตอนนี้อันนี้เอาจริงรัสเซียก็ยังเหลือคนเหลืออาวุธอยู่นะครับรัสเซียจะทุ่มเฮือกสุดท้ายก่อนหน้าหนาวจะหมดนี้หรือไม่และมันเป็นความหวังของกองเชียร์รัสเซียเป็นความหวังสุดท้ายถ้ารัสเซียทุ่มกำลังรัสเซียเจ็บหนักแล้วก็ไม่รับรองชัยชนะนะครับส่วนกองเชียร์ก็ไม่ได้ไปเจ็บด้วยอย่างดีก็แค่อายไม่นานก็หายเท่านั้นเองนะครับ